ผมโบนัสเพทามวันนี้ผมจะมาเล่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าครับ ดูดิ
เดี๋ยวมาลองปั่นนะทุกคน
เอ้ยอย่าเพ่
มันก็จะดูดติด
ตรงนี้ผมโบนัสเพทาม
เศษเหล็ก มันจะดูดติดเศษเหล็กนะทุกคน แล้วก็ดูด
เป็นไงครับ
ทำใหม่ทำใหม่
ผมเพทาม
ตอนนี้โบนัสกำลังนะครับ
อาสาสมัครอาสาสมัครช่วยหน่อยนี่
แล้วผมก็เอาแม่เหล็ก
ช่วยส่ง เห็นไหมทุกคน ดูดิ
เศษเหล็กมันติด
อ่ะ
แล้ว ลองดูแบบนี้
เพทามครับ
ติดด้วย
นี่ครับ นี่ เชื่อมต่อวงจรไฟฟ้า
หมุนเนี่ยลูกต่ออนุกรมไง เนี่ยต่ออนุกรมเนี่ยนะไฟมันไหลเข้าตรงนี้แล้วก็มันไหล ต่ออนุกรมไง
อ่ะเวิร์ดถ่ายให้มันนี่
ตรงนี้เป็นต่อ หรือเปล่า เราต่อให้มันเข้ากันเสร็จแล้วใส่ไฟตรงนี้ก็จะติด นี่ไงตัวแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้เนาะ ต่อตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้
ใช่ครับสะพานไฟไงตัวนั้นเป็นตัวเชื่อมไงลูกถ้าเกิด
ก็อย่างไม่อย่างนี้ป่ะ
ถ้า
แล้วทำไมเอ้ยนี่มันไม่ติดเนี่ยมันไม่ติดใช่
ไม่ใช่นะลูกต้อง
เฮ้ย
ต่อสะพานไฟลูก
คืออะไรอ่ะ ไอเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
มันคือไฟไงถ้าเกิดต่อติดมันก็จะติดอะลูก
แป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้
นี่ไงดูแผ่นเขาสวิช
แล้วเราก็อย่างนี้
สวิตช์มันจะมีสวิตช์ใช่ไหม เฮ้ยมันจะมีสวิตช์สักตรง
แล้วก็อย่างนี้
ได้
แล้วก็อย่างนี้ แล้วไงต่อ
มีสวิตช์สักตรงนึง
สวิตช์อีกอันหนึ่งลูกนี่สวิตช์อันนี้อีกอันหนึ่งสวิตช์ไปนี่ สวิตช์ไปนี่ไม่ใช่สวิตช์ไอ้นี่ไปนี่ไม่ตรงนี้ไปนี่เชื่อมนี่นั่นแหละ ติดยัง ไม่แล้วนี่ไปนี่นี่ไปนี่ เข้านี่
นี่เหรอ
นี่นี่มานี่เชื่อมนี่แล้วก็นี่ไปนี่ นี่ขึ้นนี่นั่นแหละ เนี่ยติดแล้วเมื่อกี้ ติดแล้ว
อ้าวไหน
เมื่อกี้ เนี่ยติดแล้วติดแล้วนี่เก่งไหม
นี่ไง เป็นไง เพทามมันไงดูนี่ดู
อย่างนี้
ป้าโคตรเก่งอ่ะป้าเรียนไฟฟ้าด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้ แล้วอันนี้ล่ะอะไร
แท่งอยู่ไหนเนี่ยใครเอาแท่งไป
นี่ดู
อ๋อนี่แท่งอยู่ตรงนี้
อ่าน
แท่ง
ไม่อ่านข้างล่างครับเด็กๆ
นี่ครับนี่คือแท่งระเบิดนิวเคลียร์ครับ
นี่เขามีคำสั่งเขามี instruction เมนูอยู่ข้างล่างนี่
โอ้ ขอลองถ่ายบ้าง บับพวกเราจะแบบฟอร์มทำเป็นปฏิกรณ์นี่คือปฏิกรณ์นิวเคลียร์ลูกที่หนึ่งเราต้องใส่ไปแบบนี้ นี่ครับปฏิกรณ์นิวเคลียร์เราต้องจัดการให้ได้สมมติเรามีอยู่สองอันลูกนะสองลูกปฏิกรณ์สองลูกโอเคไหมเราต้องจัดการอันนี้ไปมอเตอร์
โอ้แล้วไฟ
ก็ ไปมอเตอร์ แบบนี้ เคต้องใช้หลายลูกอะ นี่เรามีปฏิกรณ์4 ลูก
น้องน้อง
อันนี้เป็น
ดูน้อง
อ๋อ
และนี่เป็นข้าวสาร เขาจะกำลังจะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยนำไฟฟ้าได้ลูกไอ้ตัวพวกเนี้ยนำไฟฟ้าได้
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ข้าวสารไม่ได้
อันนี้ได้
เขา
นี่ได้
กำลังจะบอกว่าตัวไหนนำไฟฟ้าได้นำไม่ได้นะ
ใช่ตัวไหนเป็นสื่อกลางไฟฟ้า
อันนี้ ได้ อันนี้ได้
ใช่เพราะว่าทุกอย่างที่นำไฟฟ้าได้จะเป็นโลหะไงครับ
นี้
ทองแดงยิ่งดีใหญ่เลย
ทองแดง
พวกโลหะจะสามารถเชื่อมไฟฟ้าได้
ทองแดงแรงเฮ้ยทองแดงแรงสุดทองแดงแรงสุด
ทองแดงแรง
เราจะมาเล่นปฏิกรณ์ไฟฟ้ากันเถอะนี่ปฏิกรณ์นิวเคลียร์
อันนี้ใช้ได้ไหม
เฮ้ย
ข้าวสารใช้ไม่ได้นะ
นี่ feather ไม่ได้นี่ถ่าน
ถ่านได้
ได้ถ่านได้
ถ่าน
ถ่านได้นี่ถ่านได้
โอ้ถ่านใช้ได้ครับ
ถ่านได้เพราะว่าถ่านมันเป็นคาร์บอน ถ่านเป็นส่วนผสมของคาร์บอนครับ
นี่
ได้โอ้
ความรู้ใหม่นะ
ลองเอาอันนี้บ้าง
อันนี้ก็ได้นี่มันเป็นเหล็ก
ได้
เคือ
ปฏิกรณ์ครับปฏิกรณ์
อลูมิเนีย
อันไหน
นิวเคลียร์
มอลูมิเนียมอลูมิเนียมนี่อลูมิเนียม
อลูมิเนียมโอ
นี่อลูมิเนียม
ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ครับ
้ คืออันไหนที่เป็นโลหะ
นี่มาดูเล่นอันนี้กันเถอะ นี่ปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ดูนี่
ไหนดูซิโบนัสเล่นอะไรเนี่ย ดูแปลก
นี่ไงเขาเรียกว่าเกิดลมสนามแม่เหล็กเหมือนเวลาในอากาศเราเวลาเราผลักลมไปเนี่ยมันก็เกิด
ส่วนอันเนี้ยนี่
สนามแม่เหล็กอันนี้ก็เหมือนกัน
เหมือนกับว่าตัวนี้ พอเราเอาเข้าไปใกล้มันก็จะไม่อยู่ด้วยเนาะทุกคนเพราะมันเป็นขั้วเดียวกันเห็นไหมนะ สีแดงกับสีแดงขั้วเดียวกันนะ มันก็เลยไม่อยู่ด้วย
นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนี่เขาบอกว่าเหมือนกันนี่เห็นปะ
ทีนี้สีฟ้ากับสีฟ้าก็ไม่อยู่ด้วยกันสีแดงกับสี
magnetic chain reaction ตรงนี้ก็เหมือนกันจะเป็นโซ่
นี่
อันนี้ก็เหมือนกัน
chain reaction
แต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคน มันจะไม่ได้ผลักออกจากกันแต่ว่า
เล่นโดยโบนัส
<laughs> มันจะติดกันนะทุกคนดูนะมันขั้วเดียวกันกับขั้วเดียวกันเนาะมันก็จะติด
เล่น ช่องนั้นชื่อว่าอะไรอะโปรดเราจะได้รีวิวช่อง
โปรดฟิล์มไดอารี่ครับ
โปรดปิมไดอารี่นี่ไปฝากไปติดตามช่องเพื่อนเราด้วยจากช่องเวดาม
Bonus Play Time นะทุกคนก็ติดตามกันด้วย
<laughs> นี่ดูเตาปฏิกรณ์ <laughs> เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ครับ
นี่สารเคมี
ต้องใช้มือ
สารเคมีนู่น
เดี๋ยว
ใช้ซิงค์อ่ะ
เอ๊ะแตะได้ปะ
ได้
นี่เราต้องแตะสองมือครับนี่เราแตะไปแล้วมือหนึ่งต้องร่วมกันแตะครับ
ไม่ต้องคนเดียวแต่สองมือลูกเพราะว่ากระแสไฟฟ้ามันจะสื่อผ่านนี่ไงใช่ปะ
นี่เราต้องใช้คนเดียวกันนะทุกคน
ต้องใช้คนเดียวกันครับลูก
อ่ะไถหน่อยไถหน่อย
เหงื่อสุดเราก็ตายแล้ว
เพราะว่าถ้าเกิดคนละคนมันจะไม่ได้อ้าวลองดู
อันนี้โปรดจะตายเพราะว่าโปรดคือสายไฟนำไฟฟ้า
โอ้
กดไฟแรง
ให้มันกระพริบตาสิ
<laughs> กดไฟแรง นี่สารเคมี
ต่อไป
นี่มันน่าจะมีกระแสไฟฟ้าอยู่
มาทำเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์กันครับ นี่เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
อันนี้
เฮ้ยเหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์เลยที่เราเคยดูช่อง YouTube อ่ะ
มันคือสารอะไรวะ
ถ่ายหน่อย นี่คือเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
นี่อ่ะติดแล้ว
โอ้
copper zinc
มันคืออะไรอะคะ
มันคือสารเคมีลูกตัวนี้เป็น zinc กับ copper นำกระแสไฟฟ้าไง
Zinc กับ zinc ไม่ได้
โอ้
zinc กับ zinc ไม่ได้ zinc กับ zinc ไม่ได้ต้อง zinc กับ copper
zinc กับ copper
เราต้องใช้ zinc กับ copper
zinc เป็นสังกะสี copper เป็นทองแดง
จุ่มลงไป เอาสังกะสีกับ
ทองแดง
ทองแดงจุ่มลงไปในอะไรน้ำ
น้ำ
เป็นใช่เป็นอิเล็กโทรไลต์เป็นสารละลาย
เหรอ เป็นสารละลายแล้ว
สารละลาย เป็นสื่อกลางไฟฟ้าตรงเนี้ย
จะนำไฟฟ้า เป็น ตัวผ่าน ทำให้ตรงนี้
ท่านผู้ชมต่อไปอันนี้นะครับ
สามารถเสียไฟได้นะทุกคน ตอนนี้แค่ทีเดียวแต่ทำไม่ได้ ไม่เป็นไร
อันนี้เริ่มแรงแล้วครับนี่9วัตต์9วัตต์
9โวลต์โวลต์ไม่ใช่วัตต์ลูก9 โวลต์
9 โวลต์อันนี้มา
อันนี้หน่วยเป็นโวลต์ครับ
เยอะเลยจะมาเสียวเตาปฏิกรณ์
เราจะเสียบตรงนี้นะทุกคน
อันนี้เขาจะเห็นว่าความแรง
ดูหุ่น อันนี้นั่นอะ
1.5 โวลต์มันหมุนได้ช้า
ความแรงตรงนั้น อะที่มันขึ้นดอกตรงหัว
ใช่
ตรงนี้พอ
ถ่ายตรงหัวสิ
นี่ความแรงนิดเดียว
ความแรงนิดเดียว
อันนี้ 9โวลต์แรงสุดเลย
9โวลต์เริ่มแรงขึ้นนะครับ
อันนี้
4.5 โวลต์
4.5 ปานกลาง
9โวลต์หมุนเร็วจัดอะ
อันนี้ 9 โวลต์หมุนเร็วมากทุกคน
ต่อไปรถไฟ
รถไฟดูซิว่ามันทำงาน
ว้าว
5 โวลต์ต่อกัน
กันยังไง
เราจะมา ทำเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
ต้องต่อ แล้วก็เชื่อมขั้วซ้ายขวาเหมือนเดิม
ซ้ายตรงนี้ซ้าย ตรงนี้ขวาเดี๋ยวก่อนซ้ายขวา
ใช่
ซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ นี่
โอเค
เดี๋ยวก่อนถูกปะ ถูก ก็มาเสียบกันเนอะ
ป้า
ไม่ติด ไม่ต้องต่อให้ขั้วเดียวกันหันทางเดียวกันลูกนี่หนูต่อผิดขั้วอยู่ใช่ต้องต่อชนกันอย่างนี้
ต้อง
ต้องต่ออนุกรมเขาเรียกว่าต่ออนุกรมมาลูก
คนละ ขั้วหันหน้าเข้าหากันนะครับทุกคน
ใช่ แล้วก็เสียบไม้
แล้วเราก็จะเสียบเข้าไป
นี่ไง
นี่ไงไฟขึ้นแล้วทุกคน
โหแรงสุดด้วย เพราะมัน 1.5 โวลต์
ไฟ
แรงสุดเป็นเพราะอะไรรู้เปล่าบวก 1.5 1.5 1.5 เป็นเท่าไหร่ครับเป็น
1.5 คูณ 4
คูณ5คูณ4เป็น9
โอ้
ใช่ไหมเฮ้ยเป็น6โวลต์
6 โวลต์
6 โวลต์
แรงนะทุกคน
ใช่
เราลองมาดูตรงนี้คืออะไรวะ
นี่ส่อง
กดแล้วมีแสง
ตรงนี้
ใช่เขาให้ส่องครับ
คืออะไรวะ
ส่องขั้วไฟฟ้า
เราจะมาลอง
ส่องดู
ตรงนี้ต้องกดนานหน่อยใช่ไหมหนูกดไม่ได้กดไม่ติด
ดู สองเครื่อง ไฟฟ้า
ลวดอ่ะ
ทุกคน
เขาบอกว่าอะไรที่อยู่หลัง
ลองดูนะว่ามันมีอะไรบ้าง สิ่งที่อยู่ข้างในก็ ประมาณนี้
นี่
โอ้ เราลองมาดูตรงนี้
ทุกคนลองดู
ทำไมอันนี้ต้องเป็นรูปทรงแบบนี้ด้วย
กดค้างไว้ลูก อันนี้ขาดอันนี้ไม่ติด้อันนี้คือขาด
โอ
อันนี้คือหลอดขาดสังเกตว่าหลอดขาดเลย
อันนี้หลอดขาดนะครับทุกคน เนี่ยบดแล้ว
ไม่ติด
ไม่ติดลองจะ นี่แรงกี่โวลต์นี่ โอ้ เตาปฏิกรณ์ เราจะเพิ่มระดับ ความร้อนก็คือ จึ๊บ1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด เริ่มไปที่ 1,000 องศา อันนี้เริ่มไปที่ 1,000 องศานะ
เพิ่มไฟไปเรื่อยๆหลอดก็จะสว่างขึ้นเรื่อยๆครับ
อันนี้ 2,500 นี่ 2,500 องศา
อันนี้เราจะ
2,500 องศา ก็สว่าง
อันนี้เราจะเพิ่มไฟนะทุกคนทำให้ไฟสว่างขึ้นเรื่อยๆลองเพิ่ม
เหมือนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์
พอเพิ่มแล้วไฟมันจะสว่าง
สุดถึง 2,500 องศา อันนี้ 2,500 องศา
ว้าว ตรงนี้เราให้เขาเล่นได้แต่
ไปตรงอื่นนะ เราต้องไปจับมือร่วมกันนะโปน
เออ
น่ากลัว
อะไรเราต้องโบต้องจับมืออีกข้างตรงนู้นด้วยลูกแล้วก็จับไม่ต้องจับมือโบนัสด้วยข้างนี้นี่ไง
โอ
เพราะว่าคนเราจะมีไฟครับ
้
<laughs> คนเราจะมีไฟในตัวเอง
อันนี้มือโบนัสนี่มือโปรด แล้วเราก็ต้องจับมือกัน
นี่ จับกันมือกันแล้วมันมีไฟ
เนี่ยทุกคนดูนะ จริงๆมันเล่นหลายคนก็ได้นะ
ใช่ อ้าว
คนเดียวกันก็ได้ด้วย
<laughs> เล่นคนเดียวก็ได้ ต้องให้มันครบวงจร
ดูนั่นดิ electric ไปจับ ใครจะไปจับคนแรก
ว้าว
อันนี้ด้วยหรือเปล่า
ว้าว
โอ้ใช่ โอ้ทุกคนดูนะ
ดูมันดู
ว้าว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยดู มือโบนัสดิ
โอ้มันดูดมือจริงทุกคน
เฮ้ย นั้นดูมือบนโบดูมือโบนัสดิ โบแตะแตะเอามือแตะลูกโอ้ย
โอ้
เออ ว้าวเฮ้ยเป็นเส้นเส้นเลย
แต่ตรงเนี้ยไฟดูดแรง
อุ้ย
ลองดู เนี่ย
ไม่กล้า
โอ้
<laughs> เอ้า
ดูดิ
นี่
โอ้
ไป
นู่นนู่นนู่น
นี่คืออะไร
กดปุ่มนิวเคลียร์เพื่อน
กดปุ่ม
โอ้
โอ้ย
โอ้
ว้าว
ไฟฟ้า
<laughs> ไฟแรง
บอกแล้วปุ่มนิวเคลียร์
เอาใหม่กดใหม่กดใหม่ดิ
มันคืออะไรมันคืออะไรก่อน
มันคือไอ้นี่ไงประจุไฟฟ้าลูก ไอ้ระหว่างของนี่ไงสองขั้ว
อ้าวทำไมผมกดแล้วไม่ได้
แม่เหล็ก ดู แม่เหล็ก อันนี้โคตรเจ๋ง
ไหนไหน
รอโหลดก่อน เมื่อกี้มันขึ้นไปดังตึง
โอ้
โอ้ย
กดแล้วพอแม่เหล็กมันใช้งานได้
เหมือนพลังของไอรอนแมนเลยอะ
ดูด
ต่อไป
เหล็กขึ้นไปได้
เนี่ย
ระเบิดนิวเคลียร์อีกรอบ
นะครับ
ชาร์จพลังโอ้ย
โอ
เอ้ยเหมือนบนนั้นมีพลังงานไฟฟ้า
้ กดแล้วพลังงานไฟฟ้าก็จะขึ้น
<laughs> แต่ต้องรอชาร์จก่อนจริงๆด้วยโปรด โอ
โอ้ยถ้าเราต่อปฏิกรณ์
้ นัด
ต่อประจุไฟฟ้าเข้ากัน ถ้าเกิดว่าอ่ะอันนี้ไม่ต่อเลยนะทุกคนลองหมุนลองหมุน เอาโบนัสหมุนแล้วนะแต่ว่าไฟมันก็ยังไม่ขึ้นเพราะฉะนั้นเราต้อง
เราจะต้องรอปฏิกรณ์นิวเคลียร์
ต่อให้มันเข้านะ
นะเดี๋ยวป้าไปหาซื้อกาแฟก่อนได้ไหมอ่ะปวดหัว
แม่ทุกคน
เดี๋ยว
แม่อยู่ไหนอะ
ให้แม่มาดูแป๊บนึงเดี๋ยวให้แม่มาดูแป๊บนึงปวดเดี๋ยวให้แม่มาดู นี่แม่นั่งอยู่นู่นเดี๋ยวให้แม่ เดี๋ยวปวดแป๊บนึง
อันนี้เรายังไม่เคยเล่นเลยนี่
อันนี้
ว้าวอันนี้ปฏิกรณ์
มันคืออะไร
นิวเคลียร์ครับ ทุกคนปฏิกรณ์นิวเคลียร์
เราลองดึงออกก่อนนะ
นี่อยู่กับ โปรดปริม ไดอารี่
อันนี้เราต่อ
เสียบปฏิกรณ์ครับ
เราลองต่อจาก
Danger ด้วยอันนี้ danger ระวัง อันตราย หมุนใบพัดหมุน
ว้าวทุกคนไฟขึ้นแล้ววะ
ต่อไปอันนี้ danger ถอดก่อน
โอ้เมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ
ต่อไป ช่วยกดหน่อยสิโปรด
ไหนดูสิ คืออะไร
ช่วยกดหน่อยสิ กดต่อปฏิกรณ์หน่อย
โอเคเราลองกดอ๋อก็จะดูดนะทุกคน ตรงนี้ไฟขึ้นแล้ว
ต้องกดตรงนู้นแม่กดอีกตรงนึงให้หน่อย
แม่เหล็กตรงนี้มันก็จะดูดเหล็กอีกตัวหนึ่ง
ต้องใช้ 3 คน
เราต้องใช้3
นู่น
คนนะโบนัส
ใช่
โอดแล้วก็ คุณแม่
แม่เรา
แม่ของโบนัส
ต้องผัดกันกด อ่ะแม่กด
โอ้มันก็จะดึงไปคนละทางนะครับ
งั้น
หมุนติ้วเลยเมื่อกี้
เริ่มจากใครกดก่อน
เราลองให้โบนัสกดก่อนนะ
หนึ่งแม่กดก่อน1 2 3
คุณแม่กดก่อน มันก็จะดูดไปทางนู้น
แล้วเราก็กดเพิ่ม
ปรากฏบ้าง โอ้
อย่ากดค้างอย่ากดค้างต้องกดแล้วปล่อย
เราต้องกดแล้วปล่อย หมุนติ้วๆเลย
สองก็ได้นี่ สองก็ได้นี่ สองก็ได้แต่ว่าต้องกดทีละคน
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์
ปาราปะเป็ดปาราปะเป็ด
ไปไหนต่อ
ไปดึงนั่นน่ะไปดึงนั่นน่ะ
โอเคเราลองมาเล่น ตัวไหนกัน
นี่อันนี้
โอเค มันคืออะไร คืออะไรอะ
คืออะไร
Magical Ink
หมึกล่องหน
ตัวอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ Electric on the table ไปยืนต่อคิวอันนี้กันเถอะ ดูดิเราจะดึงบ้านหรืออะไรมาได้ปะ
เราลองมาดูอันนี้กันนะ
ใช่
อันนี้คือหลอดไฟนะทุกคน เราจะลองดูว่าข้างในเรา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
นี่แบบนี้เลย
จากหลอดไฟ ก็จะลงมา มีสายต่อลงมาแบบนี้ แบบนี้
แบบนี้เลย ต่อไปรออันนี้สักแป๊บหนึ่ง โหน่าเล่นนะเนี่ย
ต่อคิวต่อ
เดี๋ยวต่อคิวอีกสักแป๊บหนึ่ง
ฟินคืออะไร
ติดตาม EP 2